อ่ะ ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผม เพิ่นสั่งเหล็กมาอย่างน้อ
ถ้าทำตามแบบมันจะดี งานออกมาก็แข็งแรงด้วยนะพี่ ครับในมาตรฐาน เราก็
โอ้ยห่อนขนาดเนาะ
มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ เราก็มารอนะครับเหล็กก็เพิ่งมานะป้าเอ้ยนะครับ
รอเหล็กนี่แหละเพราะว่า
ผมว่าจะมาเทลีนเทอะไรไม่ยังไม่มีของวันนี้นะ
ไม่มีของเพราะว่าตอนแรกสั่งตอนแรกมันไม่ครบไม่ครบก็เลย
ครับ
อันนี้ก็คือเราสั่งมาอีกทีหนึ่งรอบรอบหลัง
ครับผม ครับ
ก็รอตรงนี้แหละ ก็เริ่มได้เลย ทีมช่างส่วนส่วนเหล็กก็เริ่มตรงนี้ ส่วนที่เป็นยูทูบเบอร์ก็ทำตรงโน้น
เดี๋ยวเหลือ เหลือแต่ท่อแล้วป้านี่
ชิดก็รับหน้าที่หว่านปุ๋ย
บ้านปุ๋ยยังน้ำมือแดด
หกโมงแรงหก
มือแรงพุ่น
โอ้
โมงแรง
ผมแรง
เออ
ตอนนี้ก็ได้ดอก
ว่าปุ๋ยย่ำแดด
ที่เขา
หลาย
เตรียมเตรียมทกคาส่งขึ้นเลย
ตั้งละสี่ห้าโมงแรงพอดี
ต้องขีดตม หกสิ
แน่นอน
ทกคาส่งขึ้นก็ต้องหัดไปเด้อ เตรียมพร้อมอยู่แล้ว
ปิงเด้
อะ
ปิงเด้
ถ้าจะไปอยากให้ยังปีมันตัวหน่อยก็เท่า
เฮ้ยถ้าปิงดูดเลือด
คนตัวใหญ่เอาอยู่พยานปีนพี่น้องเอ
โอ้ยยานคือกันเด้
ชิดชิดก็
้ยนะครับ
อปี
ดูดเลือดจากปิงเลยเขาตัวใหญ่กว่า
โอ้ ดูลึกจะปิง
นั่นก็เอายางต้นน่ะแล้วหัดไปขาส่งก็
ยังไงหน่อยกันมันดูตรงเนี้ยน้ำหมูพุ่งน้ำหมูเพิ่งเลยก็ได้มันหลายโพด
<laughs>
ให้มันดูด
ไอซิดไอซิดจะเอายาสูบใส่ไปในเกิบ
แต่ว่า แต่ว่าปีมันกินไอ้ขั้นมันขั้นปีมันกัดไอ้ซีนี่มันมันเสียเปรียบเด้
เออ
บริจาคให้มันแหน่เลือดกะ
ไป
มันสิว่ายังบ่เนี่ย
มันสิวิน
มันสิ
มันเข้าเส้นเลือดแล้ว
ที่เขาจะเลือก
พ่อแม่บอกเขาบอกให้เอาเลือดชั่วๆออกบ้าง
ป้าประจำนี่ดอก
ปิงมันยันยาสูบ
พอดีมันบ่มีอะนะพอดีมันบ่มี
พ่อแม่มันหลายโพดบ่
มันบ่มีอะนะมี
ย่ายย่ายปีนี้ไล่ลงสนอยู่ว่ะต้องใส่ต้องหัวกับกับต้องพง
<laughs>
มีอยู่เสือเพื่อความมันก็ให้มาแถม
มันมีอยู่บ่ปิงนะบ่มีดอกไอซิด
ว้ายมื้อนั้น
ป้าหนูดำหน้าคือ
พ่อผู้นี่
ข่อยเห็นแล้วในคลิปสั่นแหละ
บ่เห็นกัดหนูแทน
เออ
โอ้ยปีงตัวบางไง
บ่มีบ่มีหนูดำหน้าบ่เห็นกัดหนูจักอัน
คนสามังไงไปย่านปีง
นี่น่าเลยมันมีอะไรอยู่สาเขาว่า
อยู่สระพุ่นนี่
มัน น้ำน้ำมันสูงมันไปออกไปทงหน้าแล้ว
โอ้หาเขาบอกฮุงมาปล่อย
เออ
เขาบอกฮุงอ่ะ
เอาตัดหกกระบอกหุงมาใส่
มันเขาให้หน้าพร้อมบ่ โอ้บอกกันบ่ลงมันมาเสนอ
หัว <laughs> ด่าด่ามันว่าว่าตะข่อย <laughs> ย่านย่านพ่อกัน
ให้บอกให้เปิดปากทอ ฮะ
ย่านพ่อกันน่ะว่าตะข่อยย่าน
ผู้ใดผู้ใดเปิดปากทอ
ฮะ
บ่ลงเด้อหนูญาติ
เปิดปากทอมันก็ขึ้นหน้าแล้ว
คืออยู่ในนี่บ่มีผู้ใดกล้าไปเปิดดอก
มันเริ่มจากคนนะมันเริ่มจากคนนะบัวพ่อปลูกค่ะล่ะ
ผู้ใดล่ะคือ
ผู้ใดล่ะแต่ว่าพ่อๆกันน่ะล่ะ
ที่ไทยล่ะ
ตะกี้ไม่มีปีงบาดนี้มีปีง
ผู้ใดล่ะ
ต้นเหตุ
เขา
เอาไปแม่ไปแม่ สั่งกิโลขายเถอะแม่ เล็กมาแล้ว
โอ้ยนะ
ซื้อเล็กใหม่มาสั่งกิโลขาย
เอ้ยลงทุนขนาดเด้
โอ้ ย
ซื้อมาเส้นละเป็นพันมา
ลงทุนขนาด
เออ
ขายเส้นละร้อย
เออไปสั่งกิโลขายอะไรวะนะ
ความคิดนี่เยี่ยมมากเลยเจ้านี่เนาะ
<laughs> กำไรล้วน
กำไรล้วนๆ
เจริญ
อ่า โอ้ยยอมหนาจิตเลยพี่น้องเอ้ยก่อย
เอาไอ้ ลัง สว่าน
ซื้อมาเส้นละพันมาขายเส้น
ๆเออ
ลังสว่าน
ละร้อย
<laughs> สุดยอด
อยู่เฮือนน่ะล่ะมันมีหัวแบบหัวสว่านนะ
มันร้อนครับผม
เอออยู่ในเฮือนล่ะอยู่ในห้องมังสังคมเคยเข้าไปน่ะล่ะ
ครับมันร้อนร้อนอบอ้าวเนาะ
นั่นมันก็กอกล่ะ
เอาละเดี๋ยวเราก็จะเริ่มงานแล้ว
ก็มายีตานะมันน่ะ
เอาเราต้องเอาไปใช้เนาะ
มันจะมีหัวหัวสว่านแบบเจาะนะเพราะว่าเอาแต่หัวกระแทกไว้อยู่นี่นะ
จำจำนวนเท่านี้นี่ ได้ประมาณหนึ่ง
อยู่ในลังมันน่ะล่ะ
เตรียมมาเมื่อกี้นะเหล็กเส้นใหญ่นะ
อยู่ห้องออฟฟิศเราเคยเข้าไปเห็นน่ะนะ
ตอหม้อครับ
เอออย่าลืมเด้อ
ใช้เหล็กเยอะ
ว่าเอามาจอยเห็ดตอกเหล็กกันหุ่นเท่านี้ละ
กว่าจะออก
เจ้าใช้ค้อนตอกมันไม้มันแตกมันไปเล่า
โอ้โหเยอะครับ เหล็กมหาศาลนะครับถ้าไม่เหล็กไม่เยอะตามแบบมันก็ไม่ได้มาตรฐานนะพี่
เข้าใจละ
แรงสารอีก
อืม เนี่ยมีการซุดการแตกการร้าวอีก
อ๋อตัวแรก เจ้าเหาะเอาบอก
ครับ
ต่อหม้อหนึ่งนี่ใช้เวลากี่วันพี่ตั้ม
อ่าต่อเมื่อหนึ่งแล้วก็แล้วแต่อัน
ประมาณ
แรงงาน
แรงงานแล้วก็ของด้วยพร้อมหรือเปล่า
แล้วแต่ช่างตั้มครับ
อืม
แล้วแต่ช่างตั้มจะมาใช่ไหม
ถ้ามีคนถ้ามีคนช่วยมันก็เร็วนะ
ถ้า ถ้าหัวหน้าชิด
แล้วแต่ช่างตั้มครับ
ถ้าหัวหน้าชิดบอกว่าเดือนหนึ่งก็นู่นแหละเดือนหนึ่งต่อเสาต่อต้นเนาะ
เอาหม้อละเดือน
เออมัดเหล็กแล้วก็ไปนอนเว้นแบบนี้ก็ไม่ล้าพี่น้องนะ
เออ
ครบปีพอดีนะ
ครบปีพอดี
ครบปี
เออถ้าของมาครบแล้วก็แป๊บเดียวนะ
สี่สี่ สามเสาสามสามตมกับสี่ประมาณสามเดือนพอดีบ่คนน่ะ
โอ้ยสี่เดือนเพื่ออีกดิ
ซีซีต่อหม้อ
เอ้า
จากที่หินหลอกเราจะทำต่อหม้อเลย
อ๋อเห็นหลอกอะทำต่อสี่ว่ะ
อ๋อ เขาจะบ่เฮ็ดแบบเก่าได้
โอ้เอาแบบสี่เลย
เออเขามีประสบการณ์แล้ว
โอ้สุดยอด
จ้าไปใช่ละ
เอาประสบการณ์ที่เราเคย
โอ้
อะไรนะจ๊ะ
เจอ
จันจาไปใช่ละ
มาแก้ไข
มาแก้ไข
คือ
อะไรนะ
มัน
มาเป็นข้อคิด
จันจาไปใช่ละ
เออคือเหล่าพอเห็นหลอกกันแหละดิ
ครับ ครับผมข้อหินหลอก
<laughs> มันสุด
เรารู้แล้ว
จันจาไปไหนแล้ว
อ่าตรงตัวอื่นไม่มีไม่มี
แตนจ๋าเข้าลง
ไม่มีอะไรไม่มีปัญหา
เขาลงไปแล้ว
มันเบ้าม้วนในที่หูกายไปเนาะ
อืม
แต่จ๋าไปดูตอนห้าต่อ
แฟนจ๋าว่าสัน
ไปดูตอนห้าตอน
ขออนุญาตลงคลิปนะครับ
นี่ก็บอกบ่ม่วนเนาะ
ไปไปเอาหมวก
หูไว้เดี๋ยวเขาบอกบ่ม่วน
เรื่องงาน ไปเปลี่ยนแปลงร่างใส่เสื้อแขนยาว
เอ้ามาแล้ว
อันยาสิเปลี่ยนพุ่นน่ะเฮ็ดไปรวดไปพุ่นน่ะเอาน้ำใน้
โอ ยข้อยก็เป็นห่วง
ในบ่อออกก่อนไป
ไป
สุขภาพ
พุ่นน่ะน้ำในบ่อนั่นไปขุดเอาน้ำออกก่อนครับ
ไป
เป็น
ผม
ไปเอ่อไปเอาไปเอาคู่มาซาออก
ห่วงสุขภาพผิวพรรณนะแบบว่า
หาเจ้ายันผัวเจ้าดำ
เออ
มาซาออกคือปลานี่ คือซาปลาเนี่ยคู่มา
ใส่ขาวบองใด
ก็ก็เพราะไม่มีความขาวไง ก็กลัวมันจะดำกว่านี้
เออ
แต่มันดำตื้มหลาย
เออ
ปานพัวไฟร้ายจนเขียว
เออ
มองไม่เห็นเลยพี่ใน
ดำบ่ดำจนเขียวทีจนออกสี
อืม
ไอ้ในจนเขียว
เขียว อืม เอามันยังละขาวมันมือขาวกะ
คนก็แห่งขาวอยู่แม่จนเขียวหัวข่อย
อืม มันดำได้มันก็ขาวได้คือเดียวละ
คือสิบ่ได้เลยล่ะไอ้ในนะ
อืม
เอาก็เสื้อเลือกใส่ผลิตภัณฑ์ดีดีๆนะพีพีน้ำมันก็ใส่เข้าไปแล้ว
ฮะอะไรนะ
ทีพี
พีพี
ทีนี้น่ะ
อ๋อ
ลุงต้องทำอ่ะทีพีกันแดดด้วยนะ ที่นี่มันแดดเยอะแดดแรงเนาะ
อืม อืม
ต้องเอาทำผลิตภัณฑ์แบบกันแดดขึ้นมาด้วย
เอาอยู่ไหมพี่พอลลี่
อืม น่าจะเอาอยู่ถ้ามีกันแดดนะถ้าถ้าบำรุงอย่างเดียวคงจะไม่อยู่
อืม
อืม ต้องมีกันแดด
ใช่ใช่
นะ
เอาแบบครบ
แนะนำลุงพลให้ทำผลิตภัณฑ์เพิ่ม
ครบวงจร
เราจะให้ช่างทะกันแดดฟรีใช่ไหมลุง
อืม
อ๋อ
อ๋อดีครับดีครับฟรีใช่ไหมลุง
ฟรีสำหรับช่าง
อิหยัง
ช่างช่างช่าง
กันแดด
เขายังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่แนะนำให้เขาเฮ็ด
ฟรีแล้วดิ ฟรีแล้วดิ
ถามหาฟรีแล้วว่าซั่น
ถ้าได้เฮ็ดเนี่ยก็ถามหาของฟรีแล้วโอ้
กระดาษของฟรี
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะ
ไอซีดไอซีดไอซีดไปถามหา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วลี
แมนครับ
Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะให้ช่างตั้มทำงานต่อนะคะ
ไป
ไปไหม
ไปเอาเสื้อผ้า
ไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้า
ต้องถ่ายใส่บ่
เออใช่ไปใช้เอานะไหม เขาเฮ็ดแบบนี้ดัดได้บ่เจ้า
หืม
ที่ดัดได้บ่นี่
โอ้ยคนซื้อตัวนั่นแหละตัวมัวอันตัวดัดนะ
บ่แม่นมันสิเข้าได้บ่มันสิดัดได้บ่เนาะ
มาใส่ อะไรก็
มันต้องเพิ่มขึ้นอีกต้องเพิ่มหลักขึ้นอีกลุงถ้าสองหลักสำนั้นบ่บ่บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวแห้ง
แท่งทะลุอยู่นี่นี่นะ
เออ
ผู้ใดมาเฮ็ดอันนี้
ไว้เขาจะพักกันตอกปังปังแล้วก็มันตอกว่าได้ตอกซ้ายตอกขวา ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็
เอามาว่างไว้แต่ดัดโลดเพราะกำลังมันหลายมันสิดัดเหล็กแต่อ่อนไปนะจูดโตเลย
ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับผมผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะครับผมเนาะแล้วก็นะครับไม่ว่าจะเป็น อ่า ที พี Skin ครีมทาหน้านะครับผมเจลอ่าอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับผมเซรั่มบำรุงผิวนะครับผมซีบัตทอนพัทเบต้ากูแคนนะครับผมแล้วก็อะไรนะน้องใหม่นะครับผม ที พี Coffee ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ครับอย่าลืม แนะนำชิดปากแปรด้วยสวัสดีครับ